นี้จะมาแนะนำในการ
ช่อง Pamelo insider ในวันนี้นะคะจะพามา
ต่ออายุทำงานของเด็ก
แนะนำวิธีการต่อใบอนุญาตทำงานให้
พม่าลาวกัมพูชา นะคะ ก็คือว่า
3 แรงงานนะคะ ลาวกัมพูชาพม่านะคะ
เราสามารถต่อได้แล้วนะคะ
ที่หมดอายุลงเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วเขาให้ต่ออายุการทำงานแค่
ค่ะ
1ปี
ใบอนุญาตทำงานที่จะหมดอายุวันที่ 13 กุมภาพันธ์
มาปีนี้เขาให้ต่ออายุการทำงานเป็น 2 ปีนะคะ
การต่อเนี่ยง่ายมากค่ะปีนี้
เรามาลงทะเบียนกันง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ
กระทรวงแรงงานเนี่ยให้ต่อทางเว็บไซต์
ลงทะเบียนในเว็บไซต์ของ
ดีมากเลยค่ะไม่ต้องไปรอคิวนะคะให้ยื่นขอที่นี่ได้เลยก็คือคลิกเข้าไป
กระทรวงแรงงานนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลงเอาไว้ให้นะคะว่าเข้าไปที่เว็บไซต์อะไรนะคะ
นะคะ พอคลิกเข้าไปเสร็จเราก็ใส่
พอเราติ๊กเข้าไปข้างในแล้วเขาก็จะให้เรากรอก
เลขบัตรประชาชนนายจ้างนะคะ แล้วก็รหัสผ่านที่เราให้เขาไป
ข้อมูลของนายจ้างเลขที่บัตรประชาชน แล้วก็
พอเข้าไปสู่ระบบแล้วเนี่ย
รหัส
ก็ให้กรอกข้อมูลต่างๆนะคะเหมือน
password ที่เราตั้งเอาไว้ จากนั้นมันก็จะมีชื่อของแรงงานต่างด้าวของเรา
paper เลยอะค่ะ พอหลังจากกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ออกมาเลยนะคะ ขั้นตอนการลงทะเบียนนี้นะคะ
เขาก็จะให้เราอะ
เราต้องเตรียมเอกสารเพื่อจะแนบลงไปด้วยนะคะก็จะมี
จ่ายเงินชำระเงินเป็นใบบิลชำระเงินนะคะ
ใบอนุญาตทำงานคำขออายุใบอนุญาตทำงาน
พอล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะ ก็เราจะมาดูว่า
แบบฟอร์มบต
เลขคำขอของเราอะนะคะ
50 หรือฟอร์ม WP 50 นะคะ
ว่าเป็นยังไง เลขคำขอก็คือก็จะออกมาแบบนี้นะคะว่าชื่อ
แล้วก็แบบต 46 WP 46 นะคะ แล้วก็เอกสารต่างๆ
นายจ้างนะคะ
เช่นพาสปอร์ตหรือ
แล้วก็
CI เล่มเขียว
เลขบัตรของเด็ก
รูปถ่าย
จอ
ใบเสร็จรับเงินฉบับเก่าที่เคย
นะคะ
เก็บไว้ปีที่แล้ว เดี๋ยวเราจะพิมพ์ทิ้งไว้ให้นะคะว่ามีอะไรบ้างที่ต้องโหลดเข้าไปนะคะ
ก็จะมีข้อมูลว่าตรวจแล้ว
ตอนสมัคร
กับเอกสาร เนี่ยค่ะ ที่เรายื่นขอไป เอกสารยื่นขอไปก็จะมี อันนี้ นะคะ อันเก่าส่งให้เขาไป ยื่นแนบเขาไปนะคะ
เมื่อเราดาวน์โหลด ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะให้เราปริ้นเอกสารออกมาเพื่อไปชำระเงินค่ะเรานำเอกสารใบนั้นนะคะ
เสร็จแล้วก็ มีอันนี้ พาสปอร์ตนะคะ ที่เราส่งให้เขา
ไปชำระเงินที่ 7-Eleven หรือตามธนาคารต่างๆได้
เขาก็ตรวจให้แล้ว แล้วก็มีหลักฐานใบชำระเงินก็คือใบนี้
หรือออนไลน์โอนเงินทางมือถือได้เลยนะคะ ถ้า
ใบเสร็จชำระเงินเราชำระตาม
โอนทางมือถือก็จะเร็ว และจากนั้นเราก็
ธนาคารเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรได้เขาให้มา
แนบ เอกสารเข้าไปอีกนะคะว่าเราชำระเงินเรียบร้อยแล้ว
ราคาก็อยู่ที่
เขาก็จะให้ใบเสร็จรับเงินออกมา
1,900แล้วก็
เราก็จะปริ้นใบเสร็จรับเงินออกมานะคะ
ใบสุดท้าย อันนี้ที่ตรวจมาแล้ว
จากนั้นเราก็มาตามนัดนะคะ ซึ่งเรามาจองคิวไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ ว่าเราจะมาตรวจสุขภาพที่นี่ เราก็มาตามนัดในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ ก็พาเด็กมาด้วย มาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลนพรัตน์นะคะ วันนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะคะจำนวนเงินประมาณ 4,450 บาทนะคะ ในการรักษาพยาบาลเป็นเวลา 2 ปีค่ะชำระเงินเสร็จก็มาตรวจโควิดตรงจุดนี้นะคะ และจากนั้นก็จะไปต่อค่ะ ไปเอ็กซเรย์ปอดเจาะเลือด แล้วก็ตรวจปัสสาวะนะคะ แล้วก็พบแพทย์
อนุญาตถ่ายนะคะ อันนี้ตรวจอะไรนะคะ
ตรวจสารเสพติดกับการตั้งครรภ์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยาที่จะกินต่อนี่เป็นยาอะไรคะ
จะเป็น ยาแก้โรคเท้าช้าง แล้วก็ยาถ่ายพยาธิค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ละประเทศจะกินไม่เหมือนกัน
กินไม่เหมือนกันพม่ากินอะไรคะ
ใช่ พม่าจะกิน ยาแก้เท้าช้างกับยาถ่ายพยาธิ
แล้วลาวล่ะคะ
ลาวจะกินแต่ยาถ่ายพยาธิใช่
แล้วกัมพูชาล่ะคะ
กัมพูชาก็จะกินเท้าช้างกับถ่ายพยาธิเหมือนกันแต่จะกิน จำนวนเม็ดที่น้อยกว่า
อ๋อแต่ละประเทศไม่เหมือนกันขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อจุดปัสสาวะตรวจเสร็จแล้วก็มาที่จุดเอ็กซเรย์
กินยา
จุดต่อไป และก็ไปจุดชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงวัดความดันนะคะ
ค่ะ น้ำหนัก
จุดนี้น้องเคตื่นเต้นมากค่ะ
ตรวจสุขภาพ
จากนั้นก็มาถึงจุดที่ 4 นะคะ
ขออนุญาตนะคะอันนี้เป็น
เจาะเลือดนะคะ
หลังจากเสร็จแล้วมาเจาะเลือดนะคะ
จุดต่อไปก็จะเป็นการพบแพทย์นะคะก็ตรวจร่างกายของน้องแล้วก็ไปถ่ายรูปทำบัตรโรงพยาบาลไว้เพื่อรักษาฟรี
คุณหมอจะเจาะเลือดตรวจ นะคะ
2 ปีค่ะ
ก็เจาะเลือด
เป็นไงคะง่ายๆมากเลยนะคะสำหรับการทำเองนะคะ
ไม่มี
ไม่ต้องจ้างใครนะคะประหยัดเงินให้กับเด็กที่บ้านของเราสุขภาพเคผลออกมาคือเป็นปกติหมดนี้
แล้วก็ไปถ่ายรูป ที่นี่ ง่ายเลย
เราก็รอใบ work permit นะคะใบทำงานอนุญาตทำงานตัวจริงนะคะ แล้วก็รอว่าเอ๊ะเขาจะให้เราไปต่อบัตรชมพูอีกหรือเปล่านะคะ ก็ติดตามชมตอนต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ถ้ามีประโยชน์สวัสดีค่ะ